ใครชนะวะใครชนะวะนี่นะครับพาหญิง
ยัง
อุ้ยเชี่ยเหนื่อยจริงนะไอ้เทล
หญิงล้วนที่โหดที่สุดมานั่งดู
แต่พูดถึงหญิงล้วนก็ว่าน้องแบมบี้เล่นไม้โหดสุดนะในหญิงล้วนอะ
แล้วไงอ่ะดูดิดูหญิงล้วนที่นี่เขาเล่นกัน
กูค้างกูแรกกูกระตุกกูจะหลุด
เป็นเศษเหล็กเหรอ
โอ้โห9950จริงว่ะ
ดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอเวอร์คุยชนะ
สี่นะสูสีนะเขามาหลายนาทีนะ
ดูแบมลงไปดูสิ
รอบนอกต้องดูรอบนอก
ที่เนี่ยเขาเล่นกันอย่างนี้
แก๊งหญิง
รอบนอกเลยไม่มีใครเลย
ดูรอบนอกว่าใครคลองเว้ย
ไอ้ทีคิว
ไอ้จิมมึงเลิกขับรถโง่ๆมึง
แล้วประมูลในเหี้ยแบบ
รถอย่างควายมึงประมูลมาได้ไงวะ
ถ้ารู้ว่าคงไม่ประมูลหรอ
อุ้ย
มึงโดนไอ้ก๊อฟจ่ายเล่นอ่ะ
แต่ไฟแรกอุ้ยเหมือนเดมอนเฮดจะมานะ
ไดมอนเฮดเลดี้จะมาว่ะ
ดูนะโดนนะ
คลองนะ
เหมือนจะ
มันสลับกันคืน
เฮ้ยโดนแล้ว MK อะไรวะเอ๊ะราชินีลิงโดนแล้ว
ราชินีลิงโดนแล้วเหรอ
โดนแล้วโดน
อุ้ย คมว่ะคมว่ะ
มึงดูบ้าน DMH เด่นเนี่ยนะยืนถือปืนกันชิวๆเลย
โอ้ดูเดี๋ยวมันเข่าด้วยเบี่ยงเบนโพซิชั่น แล้วไม่ห่วงเล่นไม่อีโก้อันนี้มาไง
อุ้ย
โอ้โห
โหดจังเว้ยโหดจังเว้ย
แบบ
เว้ยเว้ยเว้ยลั่นไปลั่นไป ลั่นไปเว้ยลั่นไปเว้ย
แบบ
เฮ้ยโหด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 
ไอ้แบมแบม
มาดูหญิงวันที่โหดกันนะ
แบบเอาเพื่อน
ไอ้แบมเป็นไรอะแบม
เพื่อน
ไอ้มึงเคยพบกับแบมไหมอ่ะ
ใช่แบมไม่ทิ้งผมไป
เป็นเหี้ยอะไรอีสิเป็นเหี้ยอะไร
มึงเป็นเหี้ยอะไรอีสัตว์ไอ้วัวลืมมึงเป็นควาย
เป็นควายเหรอเป็นควาย
เหี้ยอะไรเป็นควายอะไรเป็นควายอะไรมึงควายเลยไม่ใช่คนไอ้เหี้ยเป็นควายอะไรไอ้สัตว์ฮะเลี้ยงดีๆไม่เชื่องเหรอไอ้เหี้ยฮะเลี้ยงไม่เชื่องเหรอไอ้สัตว์เลี้ยงไม่เชื่องเหรอไอ้เหี้ย
มึงเคยเลี้ยงกูปะล่ะมึงเคยเลี้ยงกูปะล่ะ
อีควายปืนนี่ขึ้นเหรอไม้นี่ขึ้นไอ้สัตว์เงินใครไอ้เหี้ยเงินใคร
อะไรมึงเป็นอะไร
เงินใครมึงเอาเพื่อนก่อนเปล่ามึงเอาเพื่อนก่อนเปล่าไอ้ควายมึงเอาเพื่อนก่อน
เขาลั่นไปเขาลั่นไป
ขอไม่เยอะนะ ไปโดนกลืนแล้ว
เฮ้ย
ขันไม่
เอ็มเคกลับมาได้ไงวะ
ทีแดงปัดเลย
ทำไมวะ
ชุบออเปล่าชุบออเปล่า
กูดูแต่เขาด่ากันดิพี่แก
ที่อะไรวะ
อุ้ยพี่ DMH กลับมา DMH กลับมา DMH กลับมาเหมือนกัน
หนูยืมรถหน่อยนะเดี๋ยวมา
ได้อย่างนี้ได้อยู่ที่ของ
แบมจะไปทำอะไรแบม
ไปรับรุ่นใหญ่
โอเคเฮ้ยใคร
รุ่นใหญ่หัวเงินเดี๋ยวแล้ว
อุ้ยคุณน้ามาเหรอ
ได้เหรอได้ เทล
เฮ้ยเขาจะไปรับนานิลามึงจะไปด้วยทำไมล่ะ
เฮ้ยตรงครับ แล้วไม่ดีเปล่าไอ้คิริตอบว่าหัวฟ้า
ไม่ใช่
อันนี้ก็รุ่นใหญ่เขาย่อ
ลั่นว่ะลั่นว่ะ
นี่ไอ้เกมเอารถกูรู้แล้วประโยชน์ของรถมึงคือไหนวะ รถมึงอ่ะ
เดี๋ยวผมจอดแล้วยืน ได้ยืน
มึงสูง
อยู่ไหนวะ
เนี่ยแหละ
กูเดี๋ยวกูฆ่าพี่เทลด้วยอย่าพูดอย่างเงี้ย80 M กู
เนี่ยแหละประโยชน์ของรถมึงอ่ะ
อุ้ย
ก็ด่ากันโหดจังเลยวะ ราชินีลิงกับ
แม่งด่ามันเหรอแก๊งชายอีกคุย
เดมอนเฮดกับนี่เดมอนเฮดในเบนเทนอะ
ไดมอนด์เฮดตรงนี้นะครับเหมือนจะคุมโซนได้ดีกว่า
ยังไงเนี่ย
ไปที่ตรงนี้เหมือน MKQ เล่นเป็นโซนกว่า
โดนดิไอ้เหี้ยแดงปัดเลยนะ
ขวา MKQ กำลังคืนมา
ไม่มันว่ามัน
เรื่อยๆคืนมาเรื่อย
อุ้ยมันแยกเล่นมันแยกเล่นแยกเล่นสูสี
มา มาดี
โดนสวนโดนสวน
ตรงนี้ลื้อหรือเปล่า ตรงนี้ลื้อหรือเปล่ายัง
แดงมาเลย
ลำ damage ไม่ออกลำ
ตรงกลางกูไม่เห็น
ลำนะลำนะ
นิดหน่อย
โอ้ไม่มีใครล่วงเลยว่ะ
MK ว่ะ MK
แล้วดูน้อง น้องหูกระต่ายตรงนี้
เฮ้ย
โอ้โห
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับใจเย็น
อุ้ยแล้วเขาชุบ
แล้วมุมนี้
ชุบปิดเดี๋ยวชุบปิดเดี๋ยวชุบ
น้องผมมาเล่นลี่นะลี่เนี่ยอยู่ในประเทศเลดี้นะ
หมุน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 
หมุนหมุน
โอ้ย
ยังแข็งอยู่
ว่าหลับสองว่าหลับสอง
ตัวชี้สองว่ะ
ว่าหลับสอง
เฮ้ยปืนมาด้วย
โอ้ยเกิดมาตายฮะ
ยังไง
ยังไงจังหวะนี้
โง่อีควาย
ใจเย็นนะครับใจเย็น
อุ้ย
อย่าเพิ่งปาก
ลาก
อย่าห้ามอย่าห้ามอย่าห้ามพี่เทวอย่าห้ามให้เขาด่ากันอย่าห้ามอย่าห้าม
น่าจะชุบได้
โอ้โห
เปล่า
โอ้โห
เว้ย
ได้นะเหมือนจะชุบได้นะแบบนี้
มึงจะโซนน้ำเหี้ยอะไรอีน่า
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูได้ยินไม่ชัด
หน้าอะไรนะ
หน้าแล้วเมื่อกี้
กูได้ยินหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ตัด
เราจะเงียบไว้เราจะเงียบไว้เราจะเงียบไว้
ได้ยินไม่ชัด
เราไม่ได้ยินเราไม่ได้ยิน
โอเคโอเค
ไอ้หน้าอะไรกูได้ยินเต็มสองหูเลยเมื่อกี้เนี่ย ผู้หญิงด่ากันผู้หญิงด่ากัน
ปกติปกติปกติ
ทาง MKQ หรือเปล่าที่จะกลืนเนี่ย เรียบร้อยว่ะอย่างนี้
เรียบร้อยแต่ไฟแรกเดมไม่ให้ MKQ โดนนะเหมือนจะแก้มาหรือเปล่า ค่อยรถไฟบัมกันเหรอตรงกลาง
โอ้ยแต่ปืน Diamond Head Lady ยังอยู่นะ
ปืนคุ้มอ่ะพี่แต่ว่าไม่มีคนเล่น
ไม่ได้
อยู่นะ
ไม่มีคนเล่นแล้วอ่ะ
ไม่มีคนแล้วอ่ะ
แต่พี่ดูซ้ายมือดิซ้ายมือเยอะอยู่นะดาเมจละ
เฮ้ยในไฟคาเท้าเยอะอยู่นะถ้ารีได้กูว่าลั่นอยู่นะ ตีศพอ่ะ
เดี๋ยวพา
ปัก EMP เพิ่มนะปัก EMP เพิ่มนะ
หรือว่าฉลาด
ปัก EMP แล้วกักศพเลยว่ะ เอาศพมากองเลยว่ะ อย่างนี้ชุบอ้อป่ะเนี่ย
อย่างนี้ชุบอ้อไหมครับจังหวะนี้ครับ
ไอ้แบงค์มึงมีสิทธิ์ลุ้นรับ9950มากูบอก
อุ้ยคุณนะไอ้แบบไปไหน
โอ้ยเรียบร้อย
ไอ้แบงค์
มีดิ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีครับ
คุณน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ลั่นไปลั่นไปลั่นไป
โดเนทมา10 บาท ทัก DM สาวไปว่าอะไรดีครับ ถ้าผมได้ตอบจะกลับมาโดให้พี่ครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเขา
ใจเย็น
โอ้ยโอ้ยน้องน้องน้อง
ว้าวโดเนทมา50 บาท ถ้าสมมุติ BBB กลับมาสาวสาวตึงๆหลายแก๊งน่าสนุกนะลบ
ลั่น
น้ำตา
ลบด้วยจริงครับจริงครับลบด้วย
ดูแล้วอ่ะ
ลบด้วยสวย
คืนจริงไหม มึงดูไงวะ กูดูก็ได้หรอ
ด้วย
เออกูดูก็
เราเข้าไปฟังเขาด่ากันไหม
เราเข้าไปได้เหรอ
ได้ครับได้
จะคนหินนี้ได้
ที่นี่เปิดโลกครับได้ทางไฟ
แล้วใครอยู่กลางวงเอ้ย
นะกูบอกนะแม็ก
โดนนะพี่มัวลี่
เราอยาก
แม็กมึงโดนนะ
แบ็คแบ็คแบ็ค
เลิศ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 
มีตรงนี้เดือดตรงนี้เดือด
มา
มาอีดอกตายดิควาย
มันแรงได้กว่านี้
วงนี้น่าจะมันฮะ
ลอยมาเบาไปเบาไปเบา
ตามติดสถานการณ์
โอ้โห โอ้โหแล้วโอ้โห ดูพวกตัวเสือกดิครับผมคนไทยเต็มไปหมดเลยว่ะ
เหี้ยอีสัตว์เหี้ย
รวมกูด้วยยอด
เหี้ยแก๊งแรดเหี้ยแก๊งแรดแก๊งแรดควาย
นี่แหละตรงนี้แหละคนไทยเว้ยคนไทยมุงเว้ยคนไทยมุงเว้ย
เหี้ย
อุ้ยชุบอ๋อหัว
เกิดนะเกิดนะ
หนีก่อน
เดียวกับไอ้เทวเลย
เขาเล่นแบบ
กูออกไม่ได้กูออกไม่ได้โหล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 กูออกไม่ได้
เฮ้ยงานชูบองานชูบอ
เกิดแล้วเกิดอุ้ยเกิด
งานชูบอ
กูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังออก
ตรงนี้พี่เดียวพี่เดียวนี่เราขับ
ธรรมดาป่ะ
วิ่งแทบไม่ทัน พวกมึงวิ่งกันไวนะ
อินต้องอีกนิดนึง
ที่มึงมาบอกว่าแก๊งมึงเนี่ยมีอาวุธหนักอาวุธหนาเพราะอะไรเพราะหัวแก๊งมึงเนี่ย เลียอยู่นั่นแหละอีสัตว์เว้ยเลียอะไรนะเลียอะไรนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูพูดนะไอ้สัตว์เว้ย
เลียมาแน่นอนอ่ะ
เลียอะไรวะเขาเลียอะไรวะ เราอยากเลียบ้างอ่ะ เลียอะไรวะ
เยอะสองแก๊งนี้บัฟกันเดือดนานิลาอยากเลียด้วยว่ะงงว่ะ เลียอะไรวะน่ะ แล้วเขา
ถ้า 3B กลับมาหน้าจะยุบหมดโดเนตมา10 บาท ย้ายหนีหมดเหงาเหมือนสตาร์10แก๊งเหลือ2แก๊ง
โอ้ย เดือดว่ะเดือดว่ะ เดือดว่ะ เทลเทลเอาดีๆตรงนั้นเลย
เขาบอกห่างจัด
จบแล้วจบแล้ว เราเข้าไปฟังดิพี่เขาบัฟกันแน่จบแล้วจบแล้ว
ห่างกันเลยห่างกัน
ตาม
ติดตามสถานการณ์กูไม่ฟาร์มแล้ว
ห่างกันเลยเพื่อน
LK วิ่งตามกูรั่วเลย
โอ้ย โอ้ย
รู้ป่ะทำไมมึงถึงชนะ
แบ็ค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 ดูอย่างเดียวไอ้โง่
โง่ไอ้สัตว์
ไอ้แบ็คมึงรั่วอะไร
มึงด่ากูเหรออีเหี้ย อะมึงด่ากูเหรอมึงมั่นใจมากป่ะมึงมั่นใจได้แต่มึงอย่ามั่นหน้าอีควายใครเนี่ยฮะฟังอีเหี้ยมึงอย่ามั่นหน้าอีควายใครเนี่ยฮะไอ้สัตว์ฮะเหี้ย
เราต้องแรปนะมันเป็นแรป
โนเนมชิบหายแต่ละตัวเหี้ย
พี่อยากฟังเป็นแรป
inner หน่อยบอกน้องเขา inner
พี่ขอฟังเป็นแรป
ใส่อารมณ์บอก ใส่อารมณ์หน่อยเมื่อกี้ผมไม่ใส่อารมณ์เลยกูไม่ได้รับรู้
มัน
ไม่ใส่อารมณ์เลย
ใช่ว่ะ โดนบำเพ็ญ
บทไม่ได้
เขาหนีเราหรือเปล่าพี่
ไม่โดนหรอกที่นี่เปิดโลกไปอีกไปอีก เอ้ยเราเหมือนพวกมันเยอะจ้า
เสือกอะ
พวกไม่มีอะไรทำอ่ะเอาง่าย
เหมือนว่างอ่ะ
โอ้ยเอ้ยกว่าวงนี้มีเดือดว่ะกว่าวงนี้มีเดือดว่ะ
วงนี้มีงานนะ
เอารถลบเอ้า
แล้วลบเฮ้ย เดี๋ยวอะไรวะเผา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 
ไม่รบ
ตำรวจ
อ่ะมาเขากลับมายิงนะยังไงจะเหมือนเราเปล่า
ยากจัง
ล่าเรายิ้ม
จัง
ถ้าเป็นพี่นะที่ใส่อารมณ์กว่านี้อีกครับพี่เล่นเอง
โอ้เงียบเวอร์
เหงาไปตั้ง
เงียบเวอร์เหงาเกินไม่ใช่หญิงหญิงจริงละอย่างนี้
โอ้ยอาคีว่ะ
ฟังเลยอย่างนี้ฟังได้พี่ไป
อาคีมาว่ะ
ฟังไม่ได้แล้ว
ไอ้กิมเข้าไปอีกแล้ว
เข้าไปด่าฟังเขาด่าได้
นี่มึงอยากฟังไหมมึงขึ้นรถกูมา
กูอยากฟังกูอยากฟัง
มาข้างหลังข้างหลังข้างหลังเดี๋ยวลอยให้เดี๋ยวลอยให้
สวยเหนียว
เดี๋ยวไปชนเขาไอ้เหี้ยเดินธรรมดาเลยว่า
ไม่ชนไม่
แล้วไปด้วยเอ้ยเดี๋ยวชนกูไอ้เหี้ย
ไอแบมวะ
กู
ไอเดี๋ยวมันจะไม่โดนอีพีเหรอเพื่อน เหนียว
พัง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 
นั่นไง
ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนมันไม่ตก
นั่นไง กูว่าแล้ว
อุ้มศพแล้วเอาไปที่รถ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตกไม่ตกกูลงมากลางวงนั่นน่ะ
อีพี่จะหมด
ใครมีอาการอะไรเนี่ย
ไม่ได้มันซ่อมรถไม่ได้
นี่แหละ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวรถซันตาคลอสตกกลางวงเลย
ได้เด็กกลัวแล้วเหี้ยเดี๋ยวโชว์อะไรในควาย
นัวมาก
ไอ้ควายเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เราไม่ตกกลาง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้ควาย กลัวอะไรเหี้ย
โดนแจ้งตำรวจ
ปากก็เน่า อีพวกปากเน่าอีดอก
เฮ้ยถูกอุ้ย
ถูกถูกถูก ไป
แบบใหม่แบบใหม่
ไม่เหงาไม่เหงา
ปากอยู่ไม่เคยถูกจุดอีพวกเหี้ย
อุ้ย
ด่าแบบอันนี้
ด่าใครวะ
กูบอกว่าให้ไปที่รถตัวเอง
ด่าแบบเมื่อกี้เปล่าไม่ถูกจุดมึงเลย
มาด่าเรา
มึงเลยแหละไอ้แบบ
น้าแล้วที่แฟนน้าหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะฮะ
แฟนน้าหรือเปล่า
ฉันเลียแล้วเมื่อกี้
ไปทิ้งผมอยู่คนเดียว
ชื่ออะไรล่ะ
ชื่อโอซีครับ
โสดไหม
เขาบอกว่าชื่อโอซีเหรอนะ
ชื่อโอซีชื่ออะไรล่ะ
พี่หลอดอยากได้เบนเน็ตอะ
อะไรนะ
ชื่อโอซี
เบนเน็ต
เดี๋ยวพาไปครับเดี๋ยวพาไปครับ
มึงนะ
มีตังค์ให้ครับไหมล่ะ
มีเดี๋ยวพาไปครับ
เออไป
กลับไงเนี่ยผมจะไปฟาร์ม
ฟังกัน
เหงาจังเขาไม่ด่ากันไม่แรปเลยอะ
มันว่ะมันว่ะ
ขอซ่อมออกก่อนแล้ว
กินรถพังว่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
กูออก
ไอ้เหนียวไปทำไปตรงกลางอ่ะ
ซ่อมกูซ่อม
คิวขึ้นมาคิว
รู้อ่ะ
ไปโดนเช็ค
อะไรรถสี่แล้ว
เอ้าไหนรถเราอ่ะใช่ปะ
นี่รถนี่ปะ น้องแบมเขาแว้นไปไหนอะเนี่ย
อ่าว่ะ
แม่งหลุดเต็มเลยว่ะแก๊งหญิงอ่ะหน้าหยีในตอนแหละเต็มไปหมดเลย
เอ้ยแบมมันขับรถไกล
ตอนไหนมันด่าได้ผู้หญิงด่าผู้หญิงฮะ
ไอ้แบมโรงพยาบาลแบมแบมแบมโรงพยาบาล
ไม่รู้
โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล
ผู้ชายยังด่าควายได้เลยผู้หญิงก็ต้องด่าได้ดิเนาะ
เออว่ะ
เดือดว่ะเดือดว่ะเหี้ยเดือดว่ะ
ไม่เป็นไรขอเชิญ lucky ไปสภาเวลานี้ด้วย